สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ครับผมนั่งรถไปทำงานนะครับ แต่ว่า ผมก็ยังฟังเพลงที่ จะปล่อยออกมาในช่วงต้นปีหน้านะครับ ที่จะให้ทุกคนได้ลองฟังดูนะครับตอนนี้ก็กำลังนั่งฟังแล้วก็ทำการบ้านอยู่ครับ เดี๋ยวรอไปดูครับว่าเพลงเป็นไงครับ
แล้ววันนี้ผมก็มาอัดซิงเกิลแรกในชีวิตของผมนะฮะนี่ดูบรรยากาศนะ
อีกทีนึงเว้ยอีกทีนึง
ช่วยพูดมาสักคำได้ไหม
พี่อยากให้กระชับขึ้นนิดนึงเหมือนถึงแบบคือตอนเนี้ยบูมร้องแบบช่วยพูดมาสักคำได้ไหมใช่ไหมครับลองไอ้สักคำสักคำเนี่ยช่วยพูดสักคำอ่ะบูมร้องกระชับขึ้นแต่ไม่แค้น คือแบบเดิมเลยมันยังคือคนที่ตกลงมึงรักกูไหมอ่ะ คือยังเป็นคนนั้นอยู่แต่แค่เหมือน อยากให้คำมันกระชับขึ้นเท่านั้นครับ
ได้ครับ ตื่นเต้น
พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่เราจะต้องไปอัดเพลงซิงเกิลแรกของตัวเองในชีวิตนะครับมันใจเต้นมากเลยครับ แล้วโอก็อยากเพิ่มตรงมาไซฟ์ด้วยครับ ข้างหลังครับ คิดนะคิดก็คือคิดนะคิด ได้ครับ คิดนะคิดสักนิด Please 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 do แต่มันทำตอนจริงๆแล้วมันเหมือนแบบ <laughs> ยากอยู่นะผมไม่รู้จะทำได้ไหม
ยากจัดเลยอะ แต่ถ้าทำได้อะเท่เลย
ไปเช็ค your list ดู นี่ได้กดอ่านไหมครับ
สวัสดีครับทุกคน นี่ก็เป็นการอัด demo ครั้งที่2นะครับ ที่จะส่งให้พี่หนุ่มแล้วก็พี่อาร์ตนะครับ
ความเป็นจริงเปลี่ยนโชคชะตา คนที่รักที่สุดโอ้
รู้สึกว่ามันไม่ได้เลยนะ จริงๆก็รู้สึกว่า แบบ อารมณ์มันยังไม่มาแล้วก็ feel มันยังไม่มาคือมันแบบไม่มีอะไรมาสักอย่าง
ว่าฉันนั้นยังเป็นใครที่เธอยัง miss you เพลงนี้โปรดิวเซอร์เป็นพี่ยี่กับพี่อ๋อง เพลงนี้โอเขียนไว้ก่อนที่จะมา The Star Idol แล้วครับ พอรู้ว่ามีโอกาสได้ทำเพลงอ่ะ ก็เลยยกเพลงนี้มาให้พี่ยี่ฟังตอนที่เราคุยกันครั้งแรกครับ
เหมือนตอนแรกก็คิดว่าอาจจะต้องแบบต้องไปหาคนแต่งเพลงมาให้อะไรเงี้ยแต่พอแบบโอเปิด demo สมัยแบบที่แบบวัยรุ่นให้ฟังอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า เออเหมือนพอเขาร้องเพลงที่แบบตัวเองแต่งแล้วมันแบบมันเป็นตัวเองมากกว่า
เป็นเรื่องชีวิตจริงนะ
โอ้ย โอ้ยร้องผิดร้องมั่วไปหมด คือมันยากอะ ยากมาก
ฉันเองก็ยังคงไม่เข้าใจว่าทำไม แล้วถ้าสมมติผมปล่อยเพลงปุ๊บก็คือ ถ้าสมมติว่าคนเขาฟังเขาจะร้องท่อนที่ผมแต่งได้ใช่ไหมครับ
ร้องได้ครับ
รู้สึกเท่ดีครับคือผมอยากมี feel แบบ คนร้องเพลงแบบที่เราเขียนอยากมาก
ถือว่าไวมาก คือเป็นเพลงแรกที่อัด เทียบกับพี่เมื่อครั้งแรกที่พี่อัด เละกว่านี้เยอะ
โอ้ย
ยังคุยอยู่ว่าทำไมเด็กมันเก่งจัง เก่งครับเก่งมาก
ขอบคุณมากฮะนี่ฮะศิลปินระดับโลกชมผม
โลกไหนครับเนี่ย
ก็ขอจบ vlog สำหรับวันนี้นะครับ ไว้วันอื่นจะมาถ่ายอัปเดตใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะกล้อง วันนี้นะคะ เราก็มาทำผมกันที่ Smile Club นะคะ
วันนี้นะครับผมก็คือช่างของพี่พิมพ์นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาตัดทรง skinhead นะครับ
นี่ถึงลีโดแล้วใช่ไหมครับ
เท่ไหมคะ
อ๋อโอเคได้
สวยกว่าเดิมแน่นอน